ชื่อนางสาวมณฑาวงศ์วิรัตค่ะ
ว่าคิดอย่างไรบ้างตั้งแต่มาเรียนกศนจนจบวันนี้นะครับ
ก็ได้ประสบการณ์ค่ะและสิ่งที่ไม่ได้ทำไม่เคยทำก็ได้ทำ <laughs> ตอนที่มาเรียนเนี่ยแหละค่ะข้อคิดที่ว่า อดีตมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ค่ะก็เลยต้องทำปัจจุบันให้ดี สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณค่ะที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะ ก็ถือว่าสกร ก็เหมือนเปิดโอกาสให้เด็กที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในระบบได้มีโอกาสได้เรียนเหมือนเพื่อนค่ะ
สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ สถานศึกษาที่เรียนดี มีความสุขเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ สถานศึกษาที่เรียนดี มีความสุขเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ สถานศึกษาที่เรียนดี มีความสุขเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ สถานศึกษาที่เรียนดี มีความสุขเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน